มีเด็กคนหนึ่ง ที่ไม่เคยกลับจากโรงเรียนของเธอเลย โรงเรียนแห่งนี้เคยเป็นที่ที่เด็กๆเข้ามาเรียน แต่ตอนนี้เหลือเพียงความเงียบและความลับที่ฝังไว้ใต้พื้นดิน เธอเชื่อว่าเธอยังคงอยู่ที่นี่ และรอใครสักคนกลับมาหาเธอ บางคืน คนที่ยังอยู่จะได้ยินเสียงของเธอ ผ่านกระจกเก่าๆที่เคยสะท้อนรอยยิ้มของเธอ และบางคืนเธอก็ไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ในโรงเรียนนี้ เธอจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอยังคงเดินตามเส้นทางเดิมทุกคืน ห้องใต้ดินนี้เคยถูกปิดตาย เพราะมีบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุก เธอวาดเครื่องหมายเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับกำลังเรียกบางสิ่งกลับมา แต่บางครั้ง เธอรู้ว่ามีใครบางคนกำลังมองเธออยู่ เธอพยายามจะจำ แต่ทุกอย่างกลับกลายเป็นฝันร้ายที่วนเวียนซ้ำไปซ้ำมา เธอเดินเข้าไปในห้องสมุด สถานที่ที่เคยเต็มไปด้วยความรู้ แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยความเงียบและความหวาดกลัว บางครั้งหนังสือจะเปิดขึ้นเอง แล้วบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่มีใครอยากอ่าน บางครั้งเธอก็เห็นตัวตนของเธอเปลี่ยนไป ราวกับมันไม่ใช่เธออีกต่อไป แสงไฟดับลง และในความมืด เธอรู้ว่าไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงฝีเท้าเบาๆเดินตามเธอมา แต่เมื่อเธอหยุด เสียงเหล่านั้นก็หยุดตาม บางครั้งเสียงดังมาจากภายในกำแพง ราวกับมีใครบางคนพยายามออกมา ประตูนี้เคยถูกล็อกไว้ตลอดเวลา เพราะสิ่งที่อยู่ข้างในไม่ควรถูกปล่อยออกมา ชื่อของเธอปรากฏขึ้นทุกที่ ราวกับมีใครบางคนจดจำเธอได้ดีกว่าที่เธอจำตัวเองได้ เธอพยายามตอบคำถาม แม้ว่าเธอจะไม่รู้เลยว่าใครเป็นผู้ถาม และบางครั้ง โรงเรียนก็ตอบกลับเธอ นาฬิกานั้นหยุดนิ่งอยู่ที่เวลาเดียวกันทุกคืน เวลาที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น เธอเดินลงไปในพื้นที่ลึกที่สุดของโรงเรียน ที่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะมอง บางครั้ง มือนั้นจะพยายามดึงเธอลงไปด้วย และบางครั้ง สิ่งที่อยู่ใต้น้ำก็ไม่ใช่แค่ความคิดของเธอ เธอวิ่งหนี แต่ไม่รู้ว่าเธอกำลังหนีจากอะไร วงเวทนี้ถูกสร้างขึ้นโดยใครบางคน เพื่อเชื่อมโยงโลกนี้กับอีกโลกหนึ่ง เธอเคยมีเพื่อน แต่ตอนนี้พวกเขาไม่กลับมาหาเธออีกแล้ว บางครั้งความทรงจำเก่าๆจะปรากฏขึ้น ราวกับพยายามบอกเธอว่าเกิดอะไรขึ้น แต่บางครั้งความทรงจำก็กลายเป็นดาบที่แทงใจเธอ และบางครั้ง เธอก็ไม่แน่ใจว่าเธอคือเหยื่อ หรือผู้ก่อกรรม ในลิ้นชักนี้มีของเล่นเก่าๆ และรูปถ่ายที่เธอไม่เคยจำได้ว่าถ่ายตอนไหน บางอย่างบอกเธอว่าของพวกนี้ไม่ใช่ของเธอ แต่ทำไมมันถึงรู้สึกคุ้นเคยเหลือเกิน บางครั้งของเหล่านั้นก็ขยับ ราวกับพยายามบอกอะไรบางอย่าง และบางครั้งมันก็แค่อยากให้เธอเข้าไปใกล้กว่าเดิม ทางออกถูกปิดลง เพราะเธอยังไม่ได้ตอบคำถามที่สำคัญที่สุด เธอพูดชื่อของใครบางคน คนที่ตายไปพร้อมกับเธอ เธอก้าวขึ้นเวที สถานที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นและจบลง ผู้ชมคนแรก คือคนที่จากไปแล้ว แสงจ้าสาดลงมา และเธอก็รู้ว่าตอนนี้เธอคือศูนย์กลางของทุกอย่าง และในที่สุด เธอก็จำได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แสงอาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่ในโรงเรียนนี้ยังคงเป็นกลางคืนตลอดเวลา เธอไม่รู้ว่าจะออกจากที่นี่ได้อย่างไร เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอตายไปเมื่อไหร่ แต่ละคืนมีเด็กใหม่เดินเข้ามา และเริ่มได้ยินเสียงของเธอ บางครั้งเธอก็เรียกหาใครสักคนให้มาอยู่เป็นเพื่อนเธอ และบางครั้ง เธอก็ต้องการมากกว่านั้น เพราะในโรงเรียนนี้ไม่มีใครออกไปได้โดยลำพัง แต่บางครั้ง คนที่หนีออกมากลับนำบางสิ่งกลับไปด้วย และบางครั้ง การหนีอาจหมายถึงการเริ่มต้นอีกครั้ง โรงเรียนยังคงรอ รอให้มีใครสักคนเข้ามาอีกครั้ง เพราะในที่นี้ ทุกคนต้องกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเพราะความทรงจำ หรือ เพราะความกลัว